นิวเร็วๆเปียกหมดแล้วเนี่ยฝนก็ตก
แล้วรถไปไหน
โดนยึดไปแล้ว
แล้วทำไมเธอถึงปล่อยให้รถโดนยึด
ก็ดูเธอใช้เงินสิแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายงวดรถ
ถ้าเธอจะให้ฉันขี่มอไซค์แบบเนี้ยฉันไม่ขี่หรอกเราเลิกกัน
เออไปเลยเลิกก็เลิก เอาพี่พรมาขายเสื้อผ้าตลาดนั้นเหรอครับ
เอาเต๋ามาได้ยังไง
เพิ่งเลิกงานครับก็เลยมาเดินเล่นตลาดนัด
อุ๊ยฝนจะตกแล้วพี่รีบเก็บของกลับบ้านดีกว่าฝนก็ตกของก็ไม่ได้ขาย
มาครับผมเก็บช่วย
อุ๊ย ขอบคุณนะเต๋ามาช่วยพี่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจอยากมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้รีบไปไหนไหมล่ะอยู่กินข้าวกับพี่ไหม
ไม่รีบครับแล้วไปกินร้านไหนดีอะ
กินที่บ้านพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำเอง
ได้ครับ พี่พรครับ
เอาเต๋าพี่ล้างจานอยู่นั่งรอแป๊บนึงนะ
สงสัยจะตกหลุมรักคนแก่แล้วเรา พี่พรอยู่คนเดียวไม่คิดจะมีแฟนนะครับ
ก็อยากมีอยู่นะแต่ว่าพี่แก่แล้วไม่มีใครจริงใจกับพี่หรอก
ก็ผมนี่ไงครับ คิดตังครับเจ๊
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มมากับคุณแม่เหรอคะ แล้วแฟนคนที่สาวๆสวยๆคนนั้นไปไหนล่ะ
เอออันนี้แฟนผมครับ
อ๋อเหรอคะ แฟนสวยนะคะ
เป็นอะไรครับที่รัก
เธออายไหมที่มีแฟนแก่ๆแบบพี่
ทำไมต้องอายในวันที่ผมลำบากก็มีแค่พี่ที่อยู่ข้างผมอย่าคิดมากนะครับพี่รักเราสู้มาด้วยกันจะมีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะอยู่กับผมตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ เจ๊รับพนักงานไหมคะ
รับจ้าพอดีเลย
นิว
เต๋า เต๋า เรากลับมาหาเธอแล้วนะ เธอคิดถึงเราไหมเต๋า
ไม่ต้องรับนะครับพี่รัก
อย่าบอกนะว่านี่แฟนเธอ เธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ก็ดีกว่าเธอแล้วกันออกไปเลยออกไปจากร้านฉัน
เต๋า อ้ายพี่มิทีน เต๋าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะหนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
นี่เต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เอาตุ๊กตาให้พี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่าเป็นประธานนักเรียนเลยนั่นหล่อน
ฉันไม่ยอม พี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคนสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต่าฉันซื้อกิ๊บมาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้ว อันเดิมมันเก่าแล้วอุ๊ยสวย อีกอันนึงของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอกบ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้ งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉันพ่อแม่ฉันจะว่าทำไมเธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
อืมก็ได้
อ้ายพี่มิทีน พี่มิทีนโซ่โซ่เต่าพี่มิ
โอ้ยยายนิว
พี่มิทีนหล่อมากเลยเต่าพี่มิทีนออกมาแล้ว
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย
ฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทีน
ยายนิวเห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
เห็นหน้าหนูพี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกัน ไปกับชะนี
พี่มิทีนกับพี่พอลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
อ่ะเราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะที่เธออยู่ใกล้ฉันที่เธอกอดฉันที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า
โอ้ร้อนมากเลยเหนื่อยเอาเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์แซนด์วิชเพิ่มอีกอ่ะพอดีเลยไปส่งต่อเลยนะ
ส่งไหนไกลไหม
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนู่น
ไกลจังปั่นจักรยานส่งแซนด์วิชจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย
ทำไงได้ก็เราไม่มีมอไซค์นี่ไปไปไปรีบไป
เพื่ออนาคตของเราสู้เว้ย
น้องคะพี่ทานแซนด์วิชของน้องและอร่อยถูกใจมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพอดีว่าพี่จะทำโรงทานเลยจะสั่งแซนด์วิชของน้องอ่ะพันชิ้น
โหได้เลยค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อีกสามวันเอาไปส่งให้พี่ที่วัดเลยนะ
เออไกลไหมคะคุณพี่
อืมห่างจากนี่ประมาณสิบกิโลค่ะ
หนูคงไม่สะดวกรับงานนี้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
เสียดายจังอุตส่าห์ว่าจะได้ขนมอร่อยๆไปทำโรงทาน
รอหน่อยนะความฝัน นิวเธอเป็นอะไรเห็นนั่งหน้าเครียดๆตั้งแต่กลับมาแล้ว
เต๋าเราไปผ่อนมอไซค์กันสักคันไหม
เราก็มีจักรยานอยู่นี่อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเก็บเงินไว้สร้างบ้าน
แต่ถ้ามีรถเราก็จะส่งขนมได้เยอะขึ้นและเราก็จะเก็บเงินสร้างบ้านได้เร็วขึ้นนะเต๋า
อืม ก็จริงนะ
ยามาฮ่าฟินมาแล้วครับ
ว้าวรถมาแล้ว
อืม ว้าวยามาฮ่าฟินดีไซน์สวยมากไฟหน้า modern สุดๆคิดไม่ผิดเลยที่เลือกรุ่นนี้
รุ่นนี้ยามาฮ่ากล้ารับประกันยาวนานห้าปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ
ดีเลยค่ะพวกหนูต้องขับส่งออเดอร์ตลอดน่าจะคุ้มสุดๆไปเลย
งั้นเหมาะเลยครับรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเติมน้ำมันก็ง่ายด้วยนะครับแค่ไขกุญแจที่เดียวตรงนี้ วัสดุ เกรดพรีเมียม แข็งแรง ไม่บอบบางไม่แตกง่ายขับไปก็ไม่สั่นมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งล้อแบกล้อซี่ ตามความชอบได้เลย
โหประหยัดน้ำมันมากนี่ขนาดขับส่งออเดอร์ทั้งวันนะเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์อีกห้าสิบชิ้น
จัดมาเลยมียามาฮ่าฟินสักอย่างส่งได้ทั้งวันอยู่แล้ว
อากาศร้อนพกน้ำไปกินด้วยนะ
ขอบคุณนะครับนี่ดีนะมีช่องใส่ของด้านหน้าด้วยโคตรเท่เลย
ขับรถดีๆนะ สั่งแซนด์วิชร้อยชิ้นเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปส่งให้นะคะ
ความฝันของเราเป็นจริงแล้วนะ
เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ขอบคุณนะยามาฮ่าฟินที่อยู่เคียงข้างกันมาหลายปีสบายใจเพราะใช้ฟิน
สบายใจเพราะใช้ฟิน เย้ เรียนจบแล้วพอลล่าเย้ มิทีน
เธอเป็นอะไร
เราคิดถึงพวกเธอไม่อยากเรียนจบเลย
ไม่เป็นไรนะมิทีน เดี๋ยวเราค่อยมานัดเจอกันก็ได้
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปฉลองกัน
ตลอดยี่เด้
มาล่าทั่งไปเลย
มาล่า
นี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
หมาล่าทั่งร้านดังระดับตำนานเขามาเปิดที่บึงกาฬแล้วนะ ร้านอยู่แถวสี่แยกไฟแดงตรงข้ามโทรคมนาคมแห่งชาติเยื้องๆโรงเรียนบึงกาฬเขาจะเป็นแบบตักเองขีดละ ยี่สิบเก้า บาท อยากกินอะไรเยอะแค่ไหนก็สามารถตักได้เลย
วัตถุดิบ
มีให้เลือกเยอะมากที่สำคัญมีคุณภาพสะอาดสดใหม่ทุกอย่างเลย พวกเราก็ตักกันไปเยอะเลยค่ะ เพราะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้น แล้วอีกอย่างเพิ่งเลิกเรียนก็เลยหิวมากหน่อย น้ำซุปของเขามีให้เลือกหลายแบบมาก พวกเราเลือกไม่ถูกเลย วันนี้ก็เลยจัดไปเลยจ้ะแปดน้ำซุปเบาๆไหนๆได้มาแล้วก็ต้องลองชิมให้หมด
ใน
เขามีน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มสุกี้ถ้วยละสิบบาท ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องปรุงพริกหม่าล่า ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากจัดจ้านแค่ไหนก็จัดไปเลยค่ะนี่สเต็ปการปรุงของพี่มิทีนบอกเลยว่าแซ่บมาก
ค่ะ
และนี่ก็เป็นน้ำซุปทั้งแปดอย่างที่เราสั่งมา มีทั้งหม่าล่าเย็นตาโฟ หม่าล่าแห้ง หม่าล่านม หม่าล่าน้ำดำ แล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง บรรยากาศในร้านสะอาดกว้างขวางมีแอร์เย็นสบาย ส่วนเรื่องวัตถุดิบและรสชาติไม่ต้องพูดถึงเอาไปเลยค่ะสิบเต็มสิบเป็นร้านหม่าล่าที่จะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน ตอนหิวตักแบบไม่ลืมหูลืมตา เป็นไงล่ะ กินไม่หมดได้ห่อกลับบ้านเลยค่ะ ใครที่อยู่บึงกาฬแล้วไม่มากินถือว่าพลาดมาก ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่ม มากันเยอะๆนะคะ
ไม่ต้องร้อง
เราไม่ได้ร้องเพราะคิดถึงพวกเธอ
เราลองทำไม
เราร้องเพราะมาล่าทั่งมันอร่อยมาก จุกกู้ยาจี้
เฮ้ยเบื่อสุดๆเลยทำงานทั้งวันขี้เกียจและลาออกดีกว่า
เออ ถ้าไม่กลัวว่าไม่มีเงินซื้อลิฟต์ฉันลาออกไปนานแล้ว
ชีวิตที่เป็นลูกจ้างนี่เหนื่อยเนาะแล้วตอนไหนจะรวยสักทีวะ
สวัสดีครับ ผมมาทำงานเป็นไอทีวันแรกครับ
โอ้ยแกหล่อมาก
น้ำพริกนี่มันสเปคแกเลยปะ
อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพี่เขาได้ยิน
เอ่อ ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบ่นว่าจะลาออกนะ
ก็ไม่รู้สินะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าขยันขึ้นมาเลยอะเลิกงานละขอสวยนิดนึงแล้วกันเผื่อว่าจะเจอพี่เอ็กซ์อยู่หน้าร้าน
โห เลิกงานแล้วจะแต่งหน้าสวยไปไหนเนี่ย
แกแกแกว่าพี่เอ็กซ์จะกลับแล้วหรือยัง
พี่เอ็กซ์หนูมารับแล้ว รอนานไหมคะ
ไม่ครับ พี่เพิ่งออกมา
แกพี่เขามีแฟนแล้วอะ
เออ นี่แหละเหตุผลที่ควรจะลาออก
ไปชมพู่กลับบ้านกัน เดี๋ยวตอนเย็นพี่พาไปกินชาบู
เฮ้ยไม่หล่อแล้วยังมีแฟนอีกป้าแกรีบกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องมาทำงานแต่เช้า
เดี๋ยว เย็นนี้ว่างไหมครับ ว่าจะชวนไปเล่นที่ริมน้ำโขง
ได้จ้า
อิ๋วรู้ไหมทำไมเราชอบชวนอิ๋วมานั่งเล่นที่แม่น้ำโขง
ทำไมล่ะ
เพราะแววตาอิ๋วสวยเหมือนแม่น้ำโขงไง
คบกันมาสามปีแล้ว เธอก็ชมเราตลอดเลยนะ
ก็เธอน่ารัก
เรากลับกันเถอะอยู่ต้องไปช่วยงานพ่อกับแม่
เดี๋ยวเราจบม หก แล้วป้ากับม้าจะให้เราไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
งั้นเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้วสินะ
แต่เราไม่ไปหรอก เราจะเรียนที่นี่กับเธอ
เธอไปเถอะนะ เพื่ออนาคตของเธอ พ่อ พ่อเหนื่อยไหมจ๊ะ อิวเห็นพ่อกับแม่กรีดยางกลางคืนไม่ได้นอน กลางวันก็ทำงานต่ออีก
เหนื่อยก็ต้องสู้ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินที่ไหนส่งอิวเรียน
อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนพ่อกับแม่
จบม หก อิวจะไปหางานทำอิวไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อย
ไม่เป็นไรลูก มีหน้าที่เรียนอิวก็เรียนเลย
อิวตัดสินใจแล้ว บ้านเราจน อิวคงไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นเขาหรอก
ยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่เรียนต่อแล้วลูก เสียดายอนาคต
อิวอยากแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ
เด็กคนนี้มีแววตามุ่งมั่น อ่าเอาเป็นว่าเจรับเข้าทำงาน
ขอบคุณค่ะเจ๊อิวจะตั้งใจทำงานค่ะ
พอลล่าพอลล่า มาพาน้องไปทำงานด้วย มีอะไรก็บอกน้องนะ
ค่ะเจ๊ อิวอิว